โทษทีนะเกมนี้ผมเสียงเบานะครับ ครับผมเจ็บคออยู่นะครับ <coughs> สวัสดี ผมชื่อยูกิ ยูกิซากุระ ยูกิซากุระ โอ้โหยูกิก็ได้ แยกตัวมาจากตระกูลหลัก เขาได้ค้นพบว่าผมมีพลังแข็งแกร่ง มันทดลองตัวผม ก็เลยแยกตัวจากตระกูล โดยหนีออกจากตระกูล โดยที่พาใช้ต่างๆด้วย แล้วสาวๆพวกนั้นเหรอ เจอมาได้ยังไงล่ะ สาวพวกนั้นเจอมาตอนข้างทาง ที่เป็นรถม้า ก็เลยช่วยเธอออกมา ตอนนั้นเธอก็ยังไม่แข็งแกร่งมาก ตอนนี้เทียบตอนนู้น เธอแข็งแกร่งขึ้นมาก ที่จะออกมา และเธอก็รวบรวมสมาชิกต่างๆนานา เป็นคนแรกเลยที่เข้ามาอยู่ในกลุ่มของผม ว่า อาบิส คนใหญ่ที่ผมว่าไว้ ที่ผมทำ ไปที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง แต่ตอนนี้ผมไม่เห็นบ้านเลย หมู่บ้านอยู่ไหนอะ ไม่ทราบ มากแล้ว ผมว่า ผม นี่คือเสียงประจำวันของผมในชีวิตที่แล้ว และนี่คือเสียงประจำวันของผมในชีวิตนี้ครับ แค่นี้แหละครับ เอาละ เรามาตามหากัน จุ๊บ เฮ้ย เจอทีสิวะ เฮ้ย จ้า อยู่นิ่งสไว้แกโดนจับตัวแล้ว ฮะ กูลืมใส่ mod ไอ้เว้ย จะมอบตัวซะ มอบตัวเหรอ ฮึน่าขำจริงๆ น่าขำอะไรกันเล่า มอบตัวซะก่อนที่ฉันจะใช้กำลัง ใช้กำลังเหรอ เออใช้ไม่ได้แล้วกัน นะ ฮะ เดี๋ยวจะไปไหน ช่างหัวมันแล้วกัน คุณกระจอกกระจอก กลับมาก่อน มีเสียงเยอะยังวะ กลดังยังวะ กลับมาก่อน ผมไม่ไหวแล้ว กลับมาก่อน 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 เอาละ เปิดโลเหรอ เปิดโล ฮะ โอเค เฮ้ย ทำไร ทำไร เอาละ กำลังรู้ไอ้สัส หุบปากนะ อะตอมิกเบรก โอ้ย Atomic Breakfast